คุณผู้ชมครับล้ำหน้าโชว์พาเดินงาน Motor Show นะครับเราอยู่ที่บูธของ XPeng นะครับเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV รายใหม่ที่เข้ามาบุกตลาดในเมืองไทยนะครับแต่ตัวรถไฟฟ้า EV ของ XPeng เนี่ยยังไม่เปิดราคาอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมล้ำสมัยของ XPeng นะครับที่เขาได้สร้างขึ้นมา นี่คือ Flying Car นะครับนะฮะ XPeng ไม่เรียกว่าโดรนนะครับไม่เรียกว่ายาน อากาศยานด้วยนะครับแต่เรียกว่า flying car เลยคือรถบินได้นะครับนี่คือ XPeng รุ่น X2 ครับหรือ X2 นะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะถูกสร้างมาเพื่อให้เป็นยานยนต์บินได้ แล้วก็จะถูกใช้งานได้จริงในอนาคตนะครับเห็นแบบนี้บินได้จริงนะครับนี่คือเวอร์ชั่นแรกของเขา เขาสามารถไปทดลองบินโดยได้ใบอนุญาตนะครับในการขอการทดสอบการบินที่ประเทศดูไบมาแล้วนะครับ X2 ตัวนี้สามารถบินได้สูง 1,000 เมตรนะครับหรือว่า 1 กิโล แล้วก็บินไปข้างหน้าเนี่ยได้ความเร็ว 130 กิโลเมตรนะครับก็ทดสอบจริงแล้วในประเทศดูไบแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำเวอร์ชัน2 ซึ่งเวอร์ชัน2เนี่ยรูปทรงเขาจะแตกต่างจากตัวแรกขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งเท่าที่สังเกตตอนนี้นะครับนี่คือ ยาน Flying Car ที่มี 8 โรเตอร์นะครับ จะมีทั้งหมด 4 มุมนะฮะ มุมหนึ่งจะมีโรเตอร์ 2 ตัวนะครับ แล้วทั้งตัว body เนี่ยทำจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบานะครับ ในเวอร์ชันแรกเนี่ยรูปทรงเขาจะเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่าออกแบบมาเพื่อเป็น prototype ก่อน แต่ในเวอร์ชันที่ 2 จะมี body ที่ใหญ่กว่านี้จะกว้างกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีปีกด้วย การมีปีกก็จะทำให้เจ้าตัว XPeng ที่เป็น Flying Car เนี่ยสามารถบินไปข้างหน้าเนี่ยทำความเร็วได้ดีกว่าเดิม แล้วก็มีความเสถียรในการที่จะมีลมยกใต้ปีกนะครับ ซึ่งจะช่วยเรื่องของการทรงตัว ไม่ได้พึ่งกำลังจากมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ กำลังไฟและมอเตอร์ที่มีอยู่ใน XPeng X2 ตัวนี้นะครับสามารถบินได้ตอน1 flight นะครับ 25 นาที ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางในระยะสั้นๆ แต่เวอร์ชัน2เนี่ยจะมีการออกแบบให้มีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถบินได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนั้นจะเป็น production ทำขายเลยนะครับนะฮะทำขายเลย ตอนนี้มีการกำหนดราคามาอยู่ที่ประมาณ1,100,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 30 กว่าล้านนะฮะใครไม่อยากรถติดก็ซื้อแบบนี้ไปไว้เดินทางได้นะครับ เพียงแต่ว่าบินไปไหนเนี่ยไม่รู้ต้องขออนุญาตก่อนหรือเปล่า <laughs> นะหรือว่าเขาจะมองกรมการบินพลเรือนจะมองเป็นโดรน หรือจะมองเป็นอากาศยาน หรือจะมองแบบแล้วเราต้องมีใบขับขี่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยยังต้องศึกษากันต่อไป แต่ตอนนี้ที่เมืองนอกเนี่ยนะฮะ เวอร์ชัน2 ของ XPeng ตัวนี้นะไม่รู้ว่าเรียก X3 หรือเปล่านะครับ ได้ใบอนุญาตในการทดสอบการบินที่เมืองกวางโจวที่ประเทศจีนแล้วนะครับ แล้วก็กำลังสะสมชั่วโมงบินในการทดสอบการบินมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ทำจริงทำขายจริงนะฮะแล้วก็มีราคามาจริง ๆ ด้วย ใครอยากซื้อเตรียมตัวบินได้ได้เลยนะครับ ใครนะที่บอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้นี่แหละครับ ซื้อลำนี้เลยครับ
ล้ำหน้าโชว์